แน่นอนเมื่อกี้นี้เกริ่นบอกไว้ พอกลับไปเรื่องของข้าวของไงอ่าก็ต้องซื้อไปจับจ่ายอยู่แล้วล่ะเทศกาลแห่งการจับจ่ายซื้อข้าวซื้อของซื้ออะไรต่างๆ
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีครับนายเศรษฐาทวีสินเนี่ยกำชับเลยนะ ในการคุมนะฮะเรื่องของข้าวของต่างๆ เอาตรงๆว่าก็กลัวแบบบางทีข้าวของมันขึ้น เพราะเอาอ่ะสงกรานต์ไง
คือพอมีคนเยอะไงมีคนจับจ่ายใช้สอยเยอะๆก็อ่ะถือโอกาสสักหน่อยหนึ่งละกันได้ไหม
อ่า กลัวของแพงเอาพูดตรงๆ เดี๋ยวข้าวของแพงนะฮะคุณภาพสินค้าไม่ดีสินค้าไม่ตรงปก
<laughs> เออ ค่ะ
แล้วก็เป็นการฉวยโอกาสของเหล่ามิจฉาชีพด้วย โดยเรื่องนี้ฮะท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะนายเศรษฐาทวีสินเนี่ยให้ความสำคัญนะฮะในเรื่องของการตรวจสอบ และติดตามสถานการณ์ราคาของสินค้าอย่างใกล้ชิด และก็คุมเข้มฮะในช่วงของเวลาสงกรานต์แบบนี้ ที่เราจะไปจับจ่ายใช้สอยกันซื้อของไปฝากญาติพี่น้องฝากครอบครัวต่างๆ ก็มีการกำชับนะฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควบคุมราคาสินค้าให้เกิดความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชน และก็เป็นการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยในช่วงของสงกรานต์นั่นเองครับ
ใช่ค่ะโดยจะมีการวางนโยบายนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะดูแลค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงของเทศกาลสงกรานต์แล้วก็มีการควบคุมเรื่องของราคาสินค้าให้เป็นไปตามที่มาตรฐานเดียวกันแล้วก็ที่กำหนดไว้นะคะโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณภูมิธรรมเวชยชัย
อืม ครับ ครับ
ก็ได้มีการสั่งการนะคะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เลยในการตรวจสอบราคาสินค้านะในไม่ว่าจะเป็นในสถานที่ต่างๆห้างสรรพสินค้าสถานีขนส่งนะคะโดยเฉพาะเนี่ยสถานีขนส่งบางครั้งเราจะพบเจอว่าพอมีผู้คนมาใช้บริการเยอะๆเนี่ยก็แอบขึ้นราคาสินค้าแอบขึ้นราคาค่าบริการต่างๆอ่าดีดขึ้นนะคะเพื่อที่จะป้องกันการฉวยโอกาสในการขึ้นราคานี้นะคะก็มีการตรวจสอบในสองด้านด้วยกัน
อืม ครับ ข้าวข้าวแกงอะไรต่างๆก็ดีดขึ้นบางทีนะเออ ครับ ครับ
ด้านแรกก็คือด้านราคาอย่างที่บอกว่าจะต้องดูว่ามีการติดป้ายราคาชัดเจนไหมนะคะแล้วก็ขายตามราคาที่กำหนดหรือเปล่า
อ่ะ ชัดเจนไหม อืม
ด้านที่สองก็คือด้านของคุณภาพค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ก็จะมีการเข้าไปดูในท้องตลาดนะ
อืม
ว่าสินค้าที่มีการนำมาวางขายเนี่ยค่ะได้คุณภาพตามที่กำหนดไว้ไหม
บางทีเอาสินค้าหมดอายุมานะครับอันนี้ก็สำคัญเลย
อืม ค่ะ
นอกจากนี้ฮะท่านก็ได้มีการลงพื้นที่นะฮะในการตรวจสอบราคาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าอุปโภคบริโภคอาหารเครื่องดื่มรวมถึงอัตราค่าบริการต่างๆนะฮะในสถานีกลางบางซื่อหรือว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์และก็สถานีขนส่งหมอชิดแห่งที่สองด้วยเพื่อป้องกันการฉวยโอกาสในการขึ้นราคาสินค้าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่สูงเกินกว่ากำหนดนั่นเองอืม
ใช่แล้วล่ะค่ะแล้วนี่กรณีที่ร้านค้านะไม่ปฏิบัติตามกฎนะคะคุณผู้ชมก็มีโทษด้วย
มีโทษไหม อ่า
นะสำหรับร้านค้าที่ไม่ติดป้ายแสดงราคานะคะก็มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทกรณีที่จำหน่ายสินค้าราคาสูงแล้วก็มีการกักตุนสินค้าไว้นะคะปฏิเสธการจำหน่ายก็มีโทษจำคุกอีกนะเจ็ดปีด้วยกันปรับไม่เกิน
อืม อืม ครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ครับ
สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าพี่น้องประชาชนที่พบเห็นการจำหน่ายสินค้าและบริการที่ไม่เป็นธรรมสามารถที่จะร้องเรียนได้นะคะที่สายด่วนกรมการค้าภายใน
อืม
หนึ่ง ห้าหกเก้า ค่ะ
ใช่นะฮะเจอแบบพ่อค้าแม่ค้าที่ฉวยโอกาสในเวลานี้นะครับก็แจ้งได้เลยตามที่หมายเลขบอกหนึ่งห้าหกเก้านะครับเป็นสายด่วนกรมการค้าภายในนั่นเอง
ใช่ ค่ะ